ถ้าคุณเคยฝันถึงรถซุปเปอร์คาร์ระดับตำนาน ที่นี่คือจุดหมายปลายทางที่คุณต้องมาให้ได้สักครั้งในชีวิต นี่คือ Ferrari Museum บ้านเกิดของม้าลำพอง และเป็นที่ที่ตำนาน Ferrari ได้เริ่มต้นขึ้น โดยแต่ละคันที่จัดแสดงไว้ที่นี่ มันไม่ใช่แค่รถครับ แต่มันคือศิลปะและมันคือตำนานของโลกแห่งความเร็ว บางคันแทบไม่มีให้เห็นบนท้องถนน เพราะนี่คือ Ferrari รุ่นพิเศษ คือมรดกของ Ferrari ที่อยู่เหนือกาลเวลา รูปทรงนั้นยังคงงดงาม พลังงานขับเคลื่อนยังเต็มเปี่ยม แม้เวลาจะผ่านไปแล้วหลายทศวรรษก็ตาม ซึ่งนอกจากโซนรถระดับตำนานแล้ว ก็จะมีการจัดแสดงโซนรถสมัยใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และนอกจากนั้นก็จะมีโซนของรถแข่งฟอร์มูล่าวัน โดยรถพวกนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถแข่งธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะ เพราะว่าทีม Ferrari ในสนามแข่งฟอร์มูล่าวันเขาไม่ได้มาเพื่อแข่ง แต่มาเพื่อครองแชมป์ ถ้าไม่เชื่อลองดูตู้เก็บของรางวัลของเขาดูสิครับ โดยถ้าใครอยากมาเที่ยวที่นี่เหมือนผมก็มาที่นี่เลย Museo Ferrari Maranello โดยค่าใช้จ่ายในการเข้าชมก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด ยูโรต่อหนึ่งท่าน และถ้าใครอยากเห็นเบื้องหลังการผลิต Ferrari แบบจริงๆ ที่นี่เขาก็จะมี Factory Tour เพื่อให้ได้สัมผัสกระบวนการผลิตแบบจริงๆกันด้วยนะครับ และเมื่อเราเดินเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์สักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็อย่าลืมแวะชมของที่ระลึกกันด้วยนะครับ เพราะที่นี่ก็จะมีสินค้าทุกอย่างเกี่ยวกับแบรนด์ Ferrari ทั้งเสื้อผ้าหมวกกระเป๋าแล้วก็รองเท้ารวมถึงพวงกุญแจที่ทำมาจากชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ Ferrari ด้วย และสุดท้ายถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Ferrari ที่นี่คือจุดหมายปลายทางหนึ่งที่คุณจะต้องมาให้ได้สักครั้งในชีวิตเลยนะครับ